คำทำนายชาวราศีตุลย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สภาวะจิตของคุณในช่วงเวลานี้ กล่าวได้ว่า อยู่ในช่วงของการคาดหวังรอคอยความสำเร็จ จากการที่ได้เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง หรือก็คืออยู่ในช่วงที่คิดสงสัยว่าในสิ่งที่ได้ลงมือลงแรงทำไปนั้น จะสำเร็จไหม จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหม เฝ้าจดจ่อและรอคอย และสิ่งที่รอคอยก็หนีไม่พ้นเรื่องโชคหรือเงินก้อนใหญ่ โดยที่คุณก็ไม่ได้บอกคนในบ้าน คนในครอบครัว หรือคนใกล้ชิด ให้รับรู้ถึงในสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นและทำอยู่ด้วย เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศได้สื่อมาถึงคุณ ยังคงเป็นในเรื่องเดิมที่คุณยังไม่ได้แก้ไขจากการทำนายในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นั่นก็คือการสื่อสารกับคนอื่นๆ คนในบ้านหรือคนใกล้ตัวด้วยความรู้สึกที่แท้จริงและกล้าที่จะเผชิญหน้า ในเดือนนี้พบว่าความรู้สึกของคุณนั้นไม่ได้กดดันเท่ากับเดือนที่ผ่านมา เป็นเพราะว่าในเดือนนี้คุณได้หันไปให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณเองมากกว่า ซึ่งชาวราศีตุลส่วนใหญ่ก็ได้เริ่มหยิบจับทำอะไรใหม่ๆมาบ้างแล้ว การอยู่ภายในบ้านเดียวกันหรือที่ทำงานเดียวกัน เบื้องหน้าดูเหมือนว่าจะช่วยเหลือปกป้องกันดี ดูรักกันดี แต่ก็แอบมีอาการขัดเคืองใจกันบ้าง ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ การนิ่งเงียบในบางครั้งอาจจะดีกว่า หรือการได้พูดออกไป อย่างไหนจะดีกว่า คุณต้องพิจารณาด้วยตัวของคุณเอง บางเรื่องอาจจะยังมาไม่ถึง ยังไม่ทันจะเกิดขึ้น คุณก็รู้สึกอึดอัดใจ กังวลและเครียดนำไปก่อน ด้วยเพราะไม่กล้าพูดความจริง กลัวจะทะเลาะกัน หรือไม่มีแม้สิทธิ์มีเสียงหากจะพูดไป เพราะสิ่งที่ใครคนนั้นอยากมอบให้ อาจจะเต็มไปด้วยความรักก็เป็นได้ แต่มันดันเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ซึ่งสิ่งที่คุณต้องการมีเพียงอย่างเดียว คือความเป็นอิสระ ไม่ต้องการให้ใครต่อใครมายุ่งวุ่นวาย คุณก็เลยเกิดความอึดอัดใจ เลยเลือกที่จะนิ่งดีกว่า จะทำอะไรก็มีความรู้สึกว่าโดนขวางตลอด คล้ายๆกับว่าต้องอยู่ภายใต้การปกครองของใครคนนั้น แต่ดีหน่อยที่เดือนนี้คุณหันไปให้ความสนใจกับเรื่องของคุณเอง เลยทำให้ไม่มีเวลามานั่งคิดมากและเครียดเท่ากับเดือนที่ผ่านมา ดังนั้นหากคุณเลือกที่จะไม่พูด ความอึดอัดใจก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิม และคุณต้องยอมรับมันให้ได้ ว่าวันหนึ่งใจคุณต้องหวนกลับมาคิดในเรื่องเก่าๆ และรู้สึกเครียดกับมันอีก ดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ในเดือนนี้คือ มุ่งทำในสิ่งที่คุณกำลังให้ความสำคัญ และรับผิดชอบในชีวิตของตน โดยไม่หวังพึ่งโชคชะตา และเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะต้องลุย ควรระมัดระวังในเรื่องของความไม่แน่นอนในความคิดของคุณด้วย ให้แผ่เมตตาให้มากๆ ลดใจที่โกรธเกลียดลงมาด้วยการแผ่เมตตา แม้ว่าการต้องอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน จะนำมาซึ่งความอึดอัดใจอยู่บ้าง มันก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยดี เพราะสิ่งที่เป็นอยู่ทั้งหมด มันคือความรัก แต่ในมุมมองของคุณ คุณมองว่ามันเป็นการบังคับ คือคุณไม่ค่อยพอใจ คือต้องการแบบหนึ่ง แต่ใครคนนั้นกลับมอบให้แบบหนึ่ง ซึ่งความผิดพลาดตรงนี้มีสาเหตุมาจากไม่มีการสื่อสารระหว่างคุณและใครคนนั้นนั่นเอง ณ วันนี้หากคุณเลือกที่จะเงียบ คุณก็จะต้องทำใจและพร้อมยอมรับว่ามันจะเป็นไปแบบนี้ แต่ก็สามารถจะอยู่ร่วมกันได้ด้วยดี ถ้าคุณมองไปในทางที่เขาหยิบยื่นให้ด้วยความหวังดี มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร หากวันนี้ใจคุณยังไม่พร้อม ก็ปล่อยไปก่อน รอจนวันที่ใจคุณพร้อม หรือถ้าเลือกที่จะนิ่งเงียบไปตลอด ก็ขอให้ยอมรับให้ได้ ด้วยใจที่ยอมรับจริงๆ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องหวนกลับมาคิดและเครียดด้วยเรื่องเดิมๆ กับคนเดิมๆอีก ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีตุลย์พึงทำความเข้าใจในกฎของคำว่าไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ร้าย